ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือกวัก อย่างนี้นะฮะไม่ใช่นะฮะกวักหมายถึงอุปกรณ์ในการทอผ้านะครับ เป็นทำมาจากไม้ไผ่ที่ต้องมีใช้วิธีการในกระบวนการสานเพื่อเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเรียงเส้นด้ายนั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นมีความสำคัญด้วยและที่สำคัญครับ ตอนนี้หายากมากแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ต้องใช้ทักษะในการจักสานพอสมควร และคนที่จักสานได้ก็มีปริมาณที่น้อยลงทุกวันทุกวันแล้ว ที่สำคัญครับยังมีความต้องการของตลาด เพราะว่าเป็นสิ่งมงคลเรียกกวักร้านค้าชอบมากครับ เพราะว่าประดับตกแต่งทำเป็นโคมไฟหรือทำเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะครับ เป็นมงคลด้วยกวักหมายถึงกวักเงินกวักทองนั่นเองครับที่เราไปดูเรื่องของกวักแล้ว อันนี้ เขาบอกว่า กง กงอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอ๊ะได้ยินเสียงไออยู่ใกล้ๆนี่เอง อ๋อ คุณยายอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ มาทักทายคุณยายก่อนนะครับ ว่าวันนี้คุณยายทำอะไรแบบไหนอย่างไร สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
มองผ่านลอดเส้นได้เลยสวยๆแบบนี้นะ <laughs> คุณยายไขกาฟากอายุตอนนี้
เออเออ 74 70
74 ย่าง 75 โอ้
จ้ะ
อายุท่านก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของวัยผู้สูงอายุแต่ยังมีความแข็งแรงเขาเรียกว่ากลุ่มนี้กลุ่มติดสังคมนะฮะเพราะว่ายังไปไหนมาไหนได้พอสมควรและที่สำคัญคือยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ที่สำคัญครับ สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่สวยๆนะครับที่หลายๆคนนะครับทำไม่ได้นะครับ แต่หลายคนก็ยังฝึกหัดอยู่นะครับ สีสันโอ้ก็ให้สีสันของคุณยายนะครับ สีสันละมุนตามากเลยนะครับถือว่าสีออกพาสเทลเนาะนะครับออกไปทางพาสเทล สีหนึ่งอย่างผมบอกครับ มีสีหนึ่งคือโทนสีเหลืองทอง สีสองคือสีเขียวนะครับนอกนั้นคือเรียกสีหยอด สีหยอดเป็นถึงสีที่ท่านเห็นคือมีสีเหลืองอ่อน สีเขียวขี้ม้า สีม่วงดอกมะเขือนะครับ สีน้ำตาลไหมแล้วก็มีในส่วนของสีดำแล้วก็สีขาวด้วยเนี่ยครับ ก็ถือว่ามีความสวยงาม ความหมายของมันก็มีเช่นกันนะครับ ตามด้านหน้าเลยครับ เริ่มจากด้านบนทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ลายนกคุ้ม คุ้มยอคุ้มเรือน คุ้มผองคุ้มภัย คุ้มบัวคุ้มเมียนะครับ นกคาบ คาบสิ่งดีครับ คาบเงินคาบทอง คาบสิ่งดีเข้าบ้าน ดอกหมี่หมายถึงดอกอายุยืนยาวความยาวนานนะครับ กล้างปลานี่คือเป็นส่วนประกอบนะครับ ก็คือมีความเฉลียวฉลาดนะครับ เครือขอคือการนำเครือญาติต่างๆ มารวมกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางนั่นคือลายดอกของมันนะครับ ที่เป็นชื่อหลักของมันนั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็จะปิดท้ายด้วยสร้อยสาสร้อยสาหมายถึงบริวารนะครับ การมีบริวารที่ดี การพบเจอกับสิ่งที่ดีนั่นเองนะทุกอย่างนะครับมีความหมายและก็มีความสำคัญ ท่านใดที่ได้สวมใส่นะครับบอกเลยว่า ผืนหนึ่งนะครับ มีความหมายอยู่กับตัวเองและก็ครอบครัวอย่างมากทีเดียวนะครับ
เออ
เอ็ดไปนอนไป
เออ ถ้าจะนอนก็นอนเถอะเพิ่น
ปะ เออถ้าอย่าพักก็พักถ้าอย่าเอ็ดก็อย่าเอ็ดเนาะโอ้เฮาทาเฮาทา
บังคับบ่ได้
ดอกก็งามเลยเนี่ย ดอกกำลังพอดีครับ ตัวดอกของคุณยายเองก็คือทำมาฟืมก็สวยนะครับ เนื้อแน่นนะครับ การทอของคุณยายคือการทอไปกลับนะครับ ใช้เส้นเดียวแล้วก็ทอไปกลับนั่นเอง ปัจจุบันนะครับมันมีการทอมีสองแบบด้วยกัน คือเขาเรียกคุบ คือทอสองเส้นครั้งเดียว ทำให้ดอกของมันมีลักษณะเล็กลง แล้วก็พื้นที่แน่นนะครับ แต่เนื้อผ้ายังไม่แน่นเท่ากับการทอไปกลับ การทอไปกลับนั้นทำให้เนื้อผ้ามีความแน่น มีความละเอียด แล้วก็ทำให้ลายเด่นชัดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็มีลักษณะที่มีความโดดเด่นแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ข้อดีนะครับ สังเกตนะครับในการแนะนำนะครับว่าอันไหนคือผ้าจก อันไหนคือผ้ายก ผ้าจกของเรานะครับ การลูบไปแล้วเนี่ยมีมิติขึ้นมานะครับ นูนขึ้นมานะครับ มีมิติขึ้นมา สอง สีสันนะครับ สีสันของเราเนี่ยมากกว่าประมาณ 5 สีขึ้นไปนะครับ ที่สำคัญครับ ดูพื้นหลัง พื้นหลังของเรานะครับ จะมีการต่อด้าย มีการมัดด้ายที่ค่อนข้างดูแล้วไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นัก แต่กระบวนการปัจจุบันเริ่มที่จะมีการมัดการต่อด้ายที่ดูสมบูรณ์ขึ้น ดูสวยงามขึ้นแต่ละก่อนเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้หลักๆในการดูผ้าซิ่นตีนจกไทยพวนบ้านเสี้ยวของเราครับ มาเน่อสูเจ้าครับ มื้อนี้นะครับ เฮาพาหมู่สูเจ้ามามึงกับก๋านทอผ้าซิ่นตีนจกของบ้านเฮา ถ้าอย่างเงอหมู่เจ้าสนเจอนะครับ สามารถติดต่อเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวของเฮาได้เลยนะครับ จะมีทีมงาน จะมีฝ่ายประสานงานครับ เฮ้อพาสูเจ้าครับ มามึงแล้วก็มาฮู้จัก รวมถึงมาเฮียนกับหมู่แม่ๆ นะครับ กับหมู่ยายๆ จะได้ฮู้จักว่าผ้าซิ่นตีนจกของเฮาเนี่ยมีความงาม มีอัตลักษณ์ แล้วก็มีความเยียะ มีความง่ายขนาดเลย ที่สำคัญครับ ฝากหื้อหมู่เจ้าติดตาม ฝากหื้อหมู่เจ้าได้มาสืบทอดและร่วมกั๋นสืบสานงานศิลปหัตถกรรม โดยเฉพาะงานหัตถศิลป์บนเส้นด้ายของหมู่เฮานะครับ ของพวกเฮาชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว มาเน่อ มาสูเจ้า หมู่เฮายินดีต้อนรับทุกคนครับ